ซุนนี่จะพลิ้วหลบ2หลบมาได้ด้วยครับแต่ต่อสุประวีอีกทีหนึ่งมุมแคบยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสวยเหลือเกินโอ้แต่ลูกนี้ต้องยกเครดิตให้กับคนที่ทำทางมาให้ครับซุนนี่ซาอัด โอ้โหพอแหวกมา2ได้แล้วสุประวีหลุด
เข้าสามเหลี่ยมเลยครับ เนี่ยต้องชมความขยันนะครับความแข็งแรงของสุนิสานะครับ โอ้อยู่ในลายนะครับโซเบอร์วีมีช่องกระจิ้มผ่านวิสานไปเลยครับ กลายเป็น คู่เซนเตอร์ของ ไทยนาเนี่ย ดัก
ครับลูกนี้ จับมาได้ซัดเรียบร้อยครับโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งครับเชียงรายยูไนเต็ดครับ จากบรูโน่เวลลิงตันครับ คนเดิมครับประตูที่2ของเขาในเกมนี้
เป็นประตูที่9ของเขานะครับในฤดูกาลนี้ครับบรูโน่เวลลิงตัน จังหวะที่มาร์คเปเนี่ยโชว์มาให้ครับจับแล้วซัดด้วยขวาเลยครับ
หมดครับจังหวะลูกเนี้ย เขาแต่งบอลลงนะครับ แล้วหนี คนที่คอยพัวพันอยู่อย่างธีรพลเยาะเยอะ
พัดโยกจะหนีชลทิศแล้วเปิดหักเข้าในไม่ได้เสา2เอนรี่เอาลง มุมยิงเอาละครับโยกหนีไม่ได้แล้วปาดเรียบร้อยครับ 2-0 เลยโอ้เยือกเย็นมากๆครับมิเกลเอนรี่แล้วเป็นเมืองทองบุกนำชลบุรี 2-0 โดยใช้เวลาแค่ 18 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ดูครับจังหวะแตะของพิรพัฒน์ทำได้ดีครับหนีชลทิศ โยนเข้าไปที่เอนดรี้จับมีโอกาสแต่งแล้วโอ้โหสัตว์ลอดขาธนชัยเลยครับ 2-0 ครับ
เอาซ้ายก็จะเป็นชาววัด ขวาเป็นดิโอโก้เข้าไปเลยครับโอ้โห2-0ครับ เฉียบขาดจริงๆครับดิโอโก้หลุยส์ซานโต
นี่ขนาดว่าวัชระไปทันแล้วนะครับโอ้โหแต่ปัดบอลไม่อยู่ครับปริ้นเข้าไปจนได้ครับนี่ครับ <laughs> ในฤดูกาลนี้และนี่คือการยิงได้ในไทยลีก3เกมติดต่อกันแล้ว ดูไม่ต้องห่างลูกมากนะครับ เคาะลูกนี้พอข้ามกำแพงแล้วมุดลงเร็วมากๆครับเบียดเสาเข้าไปเลยโดยที่วัชระ ไปทันแล้วนะครับ
แพงมีทาคุยิงใกล้ๆอีกหนึ่งนะครับ
มิก้าเนี่ยซอยเท้าจะตักดูมาริโอวิ่งเข้ามาซัดโอ้ 2-1 ครับ เอาแบบเห็นเลยครับมาริโอยูรอฟสกี้จากฟรีคิกครับแบงคอกขยับแซงเป็น 2-1 ครับ
มีชื่อ score sheet ไม่พอขอใบเหลืองกลับบ้านด้วยครับโอ้โห ไปไหนครับไปไหนครับ แรงเหลือเยอะใช่ไหม โอ้โหไปโน่นเลยครับโรยูรอฟสกี้นั่นไงตะคิวขึ้น <laughs> ขึ้นจริงหรือแกล้งเล่นเนี่ย โอ้โหแต่ยิงแบบนี้ครับ ดูยิงนะครับ ป้องกันด้วยสายตาแต่ดีไม่พอครับ โอ้โห ขยับทิ้งน้ำหนักมาทางซ้ายนิดนึงนะครับนึกว่าจะมาเสาเดิม